เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้งานอาจจะมีปัญหาหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้ระวังระบบ สุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพ สายตา คอ บ่า ไหล่ กระดูกสันหลัง หรือเกี่ยวกับขานะคะ อาจจะมีปัญหาหลายๆคน ถ้าใครที่ทำงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหลายๆคนนะคะ ตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป หลายๆคนมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับงาน มีเรื่องขัดแย้งกันในงานนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ หลายๆคนช่วงนี้ช็อปเก่งนะคะ ระวังนิดนึงช้อปปิ้งเก่งนะคะช็อปออนไลน์เก่งนะคะ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพของคุณแม่ของคุณด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคือเลขที่บ้านแล้วก็อายุแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ 327 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ